ตาข่ายโฟมห่อผลไม้อย่าทิ้งนะคะ มีประโยชน์เยอะมากเลยค่ะ จะมีประโยชน์อะไรบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำประโยชน์ของตาข่ายโฟมห่อผลไม้นะคะ ปกติแล้วนะคะ เวลาเราซื้อผลไม้มาค่ะ เขาก็จะห่อโฟมกันกระแทกกันผลไม้ช้ำมาแบบนี้นะคะ พอเราแกะออกแล้วเราก็จะทิ้งกันใช่ไหมคะ แต่อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เอามาทำประโยชน์ได้ค่ะ วันนี้เรามีสองประโยชน์จากโฟมห่อผลไม้มาแนะนำกันนะคะ แต่จริงๆแล้วประโยชน์เขามีเยอะกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมประโยชน์แรกของโฟมห่อผลไม้กันเลยนะคะ นี่นะคะ วิธีแรกนะคะ อันนี้เป็นตะกร้าใส่ขนมจีนมานะคะ ประโยชน์ของตะกร้าขนมจีนก็มีนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตะข่ายเราวางแบบนี้นะคะ และทีนี้ สบู่ค่ะ เราจะใช้สบู่ วางลงไปอย่างนี้นะคะ ปกติเราใช้สบู่วางตะกร้าก็ได้ แต่ว่ามันจะเปื่อยง่ายแล้วมันจะหมดเร็ว เนี่ยแล้วก็จะเอาตะข่ายตัวนี้มาวางค่ะ เพื่อให้เขาช่วยในการให้สบู่นะคะ แห้ง เพราะตัวนี้มันจะทำให้น้ำผ่านได้นะคะ สบู่เราก็จะไม่เปื่อยเร็วค่ะ นี่ค่ะ นี่คือวิธีที่หนึ่งนะคะ วิธีที่สองเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ และนี่คือวิธีที่สองนะคะ แก้วน้ำค่ะ แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้ใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ และทีนี้เราก็จะไปเอาน้ำร้อนใส่นะคะ มันตรงนี้ก็จะช่วยให้เราไม่ร้อนค่ะ จับง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดน้ำร้อนใส่กันค่ะ นี่ค่ะ เรากดน้ำร้อนลงไปนะคะ แล้วก็จับที่แก้วเลยค่ะ โฟมตัวนี้จะช่วยให้เราไม่ร้อนนะคะ นี่นะคะ ถ้าเราจะดื่มเราก็พับลงมา เนี่ยค่ะ ก็จะแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็ดื่มได้เลยค่ะ สะดวกสบายง่ายมาก จริงๆแล้วประโยชน์ของโฟมห่อผลไม้นะคะ มีเยอะกว่านี้ค่ะ แต่วันนี้เราเอามาให้ดูกันแค่สองวิธีนะคะ เพราะว่าเป็นวิธีที่เราใช้ที่บ้านค่ะ นี่นะคะ ประโยชน์เยอะมาก อย่าทิ้งนะคะ